รหัส G G J นะคะ ตัว G แล้วก็ตัว J ค่ะคุณพี่ สำหรับตัวนี้เป็นงาน no logo ค่ะ หนังลายลิ้นจี่เล็กนะคะ เป็นงานหนังลายลิ้นจี่เล็ก ฐานกระเป๋านะคะอยู่ที่ ห้า นิ้วค่ะคุณพี่ ความสูงอยู่ที่ สามจุดสอง ฐาน ห้า สูง สามจุดสอง ลักษณะงานจะเป็นงานแบบกระเป๋าสตางค์แบบ เล็กๆ บางๆ ฐาน ห้า สูง สามจุดสอง ลักษณะงานเป็นงานกระเป๋าสตางค์บางๆค่ะนะ แล้วก็คุณพี่จะเป็นสองพับแบบนี้ ลักษณะที่ใส่ธนบัตรจะต้องใส่เป็นแบบพับครึ่งเนาะ ช่องล้วงใส่ธนบัตรจะเป็นช่องด้านบนตรงนี้นะคะ ช่องเสียบสลิปต่างๆเนาะ จะเป็นสองข้างแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าเน้นใส่การ์ดได้เยอะมากใน เขาเรียกว่าอะไร ในขนาดของเขาที่ความหนาแบบบางเฉียบแบบนี้เนาะ อ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ simple คุณพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คุณพี่ถ้านับช่องล้วงทั้งหมดได้ สิบหก ช่องค่ะนะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ซิปด้านบน หนึ่ง เส้น ช่องซิปตรงนี้กางผนังได้ด้วย เพราะฉะนั้นใช้งานได้จริง เวลาเลือกเหรียญหยิบเหรียญนะคะ อันนี้หาง่ายแน่นอน หาของง่ายแน่นอน รหัส จี เจ ค่ะ คุณพี่ เก้า สีพร้อมส่งนะคะ สำหรับรุ่นนี้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ตัดเย็บด้วยงานหนังวัวแท้ทั้งใบ ผ้าซับในตัวนี้จะเป็นงานผ้าร่มสีดำนะคะ ซิปและอะไหล่เป็นสีเงินเงานะ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ ราคาป้ายของเขา เก้าร้อยห้าสิบ คุณพี่ ซี เอฟ ใน live สด ห้าสองเก้า เนาะ อ่ะ คุณพี่พิมพ์ จี เจ ตามด้วยเขียวค่ะ คุณพี่ จี เจ ตามด้วย ตาล <laughs> ใบนี้ตามด้วยตาล จี เจ ตามด้วยเทาค่ะ สีถัดไปค่ะ ตามด้วยดำ ถ้าคุณพี่ท่านใดกลัวงงนะ แคปหน้าจอเลย แล้วก็วงให้น้องแอดมินนะ วงให้น้องแอดมิน จี เจ แดงค่ะนะคะ ตามด้วย G อ๋อ อันนี้ Y แดงขออภัย จี เจ Y แดงค่ะ จี เจ แดงคือตัวนี้ แดงคือแดงสดเลยนะ แดงจะมีสองสีนะคะ Y แดงกับแดงสดนะ ตามด้วยตัวนี้คือ จี เจ ยี่สิบสอง คือหมอก อ่ะ สีหมอก คุณพี่ ใบบนคือสีเทา ใบล่างคือสีหมอกนะ ใบบนเทา ใบล่างหมอกค่ะ ตามด้วย จี เจ ฟ้านะคะ และสีสุดท้าย
อันนี้กากีแทนหรือเปล่า
อ่ะ ตาล แทน